อ่ะโอเคก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็อาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนเนาะแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนก็อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะว่านักเรียนออนไลน์รุ่นแปดก็คือปิดปิดรับนักเรียนเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มในกลุ่มของคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็สามารถที่จะเข้ามา คลิกผ่านผ่านลิงก์แล้วก็กดกดตรงนี้เข้ามาได้เนาะ อ่ะก็เราจะมีกลุ่มกลุ่มไลน์คือสองกลุ่มก็คือกลุ่มนักเรียนกับกลุ่ม คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็จะมี service ให้ก็ส่งแผนการเทรดให้เนาะก็คือเป็นเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดให้ในแต่ละวันเนาะก็จะมีแผนรอบเช้าแล้วก็แผนรอบเย็นให้ อ่าส่วนในช่อง YouTube ก็คือจะเป็นแผนที่ delay เนาะในช่อง YouTube นี่จะเป็นแผนที่ delay แล้วก็อัปเดตให้แค่วันวันละเที่ยวเนาะแล้วก็ จะไม่ได้แผน real time แต่ว่าคนคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็กลุ่มนักเรียนเนาะก็จะมีสิทธิพิเศษเนาะให้ให้กับ สิทธิสำหรับคนคนที่เปิดพอร์ตแล้วก็กลุ่มนักเรียนก่อนซึ่งซึ่งกลุ่มนักเรียนก็จะมี ไลฟ์ให้ด้วยเนาะแล้วก็มีแผนของ ไลฟ์แผนทองคำแผนของ Set Asset Futures แล้วก็ หุ้นวันละห้าตัวเนาะสำหรับในคนที่เปิดพอร์ตกันเข้ามาก็คือจะได้แผนจาก แผนทองคำอย่างเดียวเนาะแล้วก็ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกคลิกเข้ามาเนาะแล้วก็เข้าไป คลิกที่ลิงก์แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยเนาะก็คือถ้าลงทะเบียนใหม่ก็คือเข้ามาในนี้เลยก็ พิมพ์อีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วก็กดตรงลงทะเบียนตรงนี้เนาะแล้วก็ เข้ามาคือถ้าได้ถ้าได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็แจ้งแจ้งผมเข้ามาเนาะก็ตาม ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้เนาะเออ อ่า ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ นะฮะ อ่า ตรงนี้เนาะก็คืออ่า B A E เนาะ W A N G อ่าก็ทักไลน์เข้ามาเนาะแล้วก็ขอเข้ามาในกลุ่มไลน์คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวก็ในนี้ก็ผมจะแชร์แผนให้ก็เอาไปเป็นไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับทองคำ ในช่วงรอบเช้าแล้วก็ช่วงรอบเย็น เนาะโอเคครับ นี่ได้ชุดนี้ได้นี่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 
เออ โหมันโหดร้ายทารุณ
นี่ high อ่านี่ high นี่ high ก็คือเป็นอ่าเป็นยอดตรงนี้อันนี้ <laughs> เออเออชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ได้ชุดนี้ได้พี่นี่ high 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 อยู่ตรงนี้นะ
มัน
high อยู่ตรงนี้เออมันมีมันมีมันมีภูเขาสองลูกซ้อนกันอยู่อ่าเนี่ย
ใช่มันเป็นภูเขาสองลูก
อ่า อ่านี่นะนี่นะไอ้ไอ้ไอ้นี่คือมองเป็น
ถูกไหม
overbought นะก้อนนี้นะมองเป็น overbought
ใช่ มันมันสวิงเดียวกันเลย
แล้วก็ ย่ออ่าย่อลงมา oversold เนี่ยย่อลงมา
เออ
oversold แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยเนี่ยมองเป็นว่าเนี่ยภูเขาภูเขาสองลูกซ้อนกันอยู่แสดงว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือไม่ผ่าน
เออ ค่ะ
high ถูกไหม แล้วก็มีการหลุดแล้วก็หลังจากนี้คือไม่มีการเบรกตรงนี้ถูกไหม
ถูก เออมันต้องไออีตัวนี้แหละอีไส้นี่แหละวัดมัน
อ่าเออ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  อ่าอ่าโอเคโอเคอ่านี่ใช่ใช่สวยสวยเออผมผมผมไม่ได้มองตรงนี้มันข้ามเออมันข้ามภูเขา
แล้วมันโหดร้ายเหลือเกินอาจารย์เลย <laughs> ตรงนั้น
เออนี่นี่นี่อ่าเนี่ยเราจะวัดจากสวิงเนี้ยลงมา
เออดูดู เออมันต้องอย่างนี้
เออนั่นแหละ
นี่มันถึงแล้วไง
แสดงว่า แสดงว่ามันถึงแล้วพี่แสดงว่ามันถึงแล้วคือถ้าตามคือถ้าเอาแบบตามเทคนิคแบบนี้เลยนะ ตามนี้
เออ
ชุดส่วนใหญ่อะชุดขัวมันจะมาแค่ร้อยหกสิบจุดแปดกับสองหกจุดแปดแค่นั้นแหละ และไอเนี้ยและไอเนี้ยมันก็ลงมาที่ที่สองหกเอ็ดจุดแปดแล้ว
เออ
แล้วก็มันก็ยืนได้เนี่ยมันก็ยืน มันก็ยืนมันก็ยืนโซนนี้ได้ เลยเลยเลยแอบผมส่วนตัวนะ ผมแอบ bias ว่าไอเนี้ยมันกำลังฟอร์มกรอบเพื่อเพื่อขึ้นนะ
ใช่อาจารย์
เออผมแอบแอบแอบ bias นะ
มันต้องขึ้นรอบนึงก่อนแล้วมันถึงจะลงเดี๋ยวอยากจะลงไปไหนก็เออค่อยลงอย่างนั้นดีกว่าไหม
ค่อยลงค่อยลงอ่า ใช่ใช่ใช่เออเพราะนั้นถ้าโอเค อันนี้อันนี้อันนี้คือเราใช้กราฟชุดนี้ยึดยึดได้เลยนะ เพราะว่าดูนะ เวลามันลงมานะ เห็นไหมลงมาสองหกจุดแปดใช่ไหมชุดขู่ตรงนี้นะ เวลามัน rebound มัน
นะ
rebound ไปไหน
นะ
นี่ไง มัน rebound ไปหนึ่งหนึ่งอะไรฮะหนึ่งหนึ่งช่วงตัวมันคู่สมมาตรมันพอดีเลย
เออ
มันมันขึ้นไปหนึ่งเออมันขึ้นไปหนึ่งคู่สมมาตรของมันก็ประมาณหนึ่งหนึ่งเก้าสามห้าโดยประมาณ
เออ
อ่ะ
ถามว่าถามว่าโทษทีนะอาจารย์ถามว่ามันลงมา
ทีนี้ อือฮึ
double bottom ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ถ้าลงมาไม่ควรที่จะหลุด ไม่ควรที่จะหลุดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสี่แล้ว ก็คือ
อ่า
ถ้ามองไอ้ตรงเนี้ยมันมันคือ neckline คือตอนตอนเมื่อวานที่บอกว่า ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันซืนเนาะไปแผนแผนเมื่อวันอาทิตย์อะ
อ๋อมันมีเล็กหลังนี่หว่า
ที่บอกว่ามันมันคือมันคือ neckline ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ดีดขึ้นไปใช่ไหม
เออคืออินเวอร์
เนี่ยมันคือ inward head and shoulder เนี่ยมันควรที่จะไปประมาณนี้มันควรที่จะไป
เออ
แล้วไม่ควรที่จะหลุดไม่ควรที่จะหลุดอะไร
มัน
ไม่ควรที่จะหลุด neckline ซ้ายมือ คือตรงไหน
คอมันเลยไอ้ไส้เนี่ยแหละ
คือตรงนี้ เนี่ยคือตรงนี้เนี่ยคือไส้
เออไอ้ไส้นี่มันเท่าไหร่อาจารย์
อ่ะไม่ควรที่จะหลุดไส้ เพราะนั้นไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงไส้นี่แหละเป็นเป็น D-Day เลย D-Day D-Day คือเท่าไหร่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าโดยประมาณ
โอเคนั้นเดี๋ยวขอก๊อปหน่อย่นะ
อา D-Day คือหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
อ๋อเอาตรงนี้ดีกว่า
เพราะนั้นจุดจุดเข้าจุดเข้าอ่าโอเคเนี่ยโอเคผมได้แผนแล้ว
โอเคเดี๋ยวนะโทษนี้นะอาจารย์นะอ่าเรียบร้อยค่ะ
แล้วแล้วดูสัญญาณปัจจุบันตอนนี้เห็นอะไรไหม
เห็นเห็นไหนเห็น oversold ดิ
Sto อ่า Sto oversold แล้ว
hidden bull oversold ยก low มามะ
อ่า oversold เนี่ยเนี่ยคือตอนนี้ตอนนี้เนี่ยก็คือเนี่ยเนี่ยเห็นไหม H เอช วัน เนี่ย oversold แล้วนะ เพราะฉะนั้นในกรอบในกรอบตรงนี้เนี่ยผมผมจะใช้ผมจะใช้ low ขอขยับจาก
อืม ครับ
low ตรงนี้นะ ผมขยับเป็น low ที่ที่แท่งเขียวนี้แล้วกัน
จัดไป
อ่าขยับ low ที่แท่งเขียวนี่ตรงนี้ ปึ๊บ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดจุดห้า ถึงอะไรฮะถึงหนึ่งเก้าสองหนึ่งตีว่าประมาณสามเหรียญเนาะ
โอเค
หนึ่งเก้าสองหนึ่งอ่ะนี่หนึ่งเก้าสองหนึ่งจุดห้า
ได้
อ่ะเป็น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 จุดจุดเข้าเมื่อกี้นะนี่เข้ามาในกรอบแล้วเมื่อกี้ อ่าเป็นจุดเป็นจุดเป็นกรอบในการเข้าส่วนจุด stop คืออะไร ต้องต้องห้ามหลุด สองหกจุดแปด ถูกไหมเราจะใช้อ่าผมจะใช้ low ตรงนี้แล้วกันเนี่ย low ตรงนี้ เออเป็นจุดอะไรฮะเป็นจุดเป็นจุดมองว่าถ้ากราฟมันหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเออประมาณเท่าไหร่
อืม อืม คอหลุด
ประมาณ ประมาณหนึ่ง อ่าแนว stop คือหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งสามแล้วกันเนาะเออแนว stop คือหนึ่งเก้าหนึ่งสาม ส่วนส่วนเป้าหมายอ่าเป้าหมายของการการการขึ้น ถ้าตรงนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็น bullish pennant จริงอย่างนี้เนาะปึ๊กแล้วก็
อืม
ยิงยิงขึ้นไปข้างบนจริง อย่างน้อยผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันจะยาวความความยาวของมันเนี่ยมันจะยาวอ่าถ้า
อืม อืม
ตอนตอนตรงนี้เนี่ยต้องมาดูว่าไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยถ้ามันมองแล้วมันคือขาหนึ่งอ่ากรณีที่มันจะวิ่งขึ้นใช่ไหมถ้าเรามองว่ามันคือขาหนึ่งหรือเรามองว่ามันคือขา A ก็ได้ ถ้าตรงเนี้ย
อ่ะ
เห็นไหมวิ่งอย่างนี้ปุ๊บอ่าเดี๋ยวมองว่ามันเป็น A แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยคือ correction ของขา B เห็นไหม
อืม
คือไม่คือเราเราไม่ผมผมจะไม่ bias ว่ามันจะต้องเป็น impulse นับหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเดียว แต่คือให้เริ่มต้นด้วยการนับเป็น
อืม
A ก่อน ก็คือนับเป็น A B C ไว้ก่อนอ่ะอันนี้ A อันนี้เป็น sub wave ย่อยก็คือมองเป็นอะไรฮะเป็น A น้อยถูกไหมเป็นอะไรฮะเป็น B น้อยถูกไหมเป็นอะไรฮะเป็น C น้อยถูกไหม เป็นอะไรฮะเป็น D น้อยอ่าแล้วก็ตัวนี้คืออะไรฮะตัวนี้เป็น
อืม
E น้อยพอดี จบเลยฮะจบ B อ่าถ้าจบ B ตรงนี้คือเตรียมที่จะยิงอะไรเอ่ยเตรียมที่จะยิงยิงขึ้นไป
อืม สี่
เป็น C อ่าเตรียมที่จะยิงขึ้นไปเป็น C อ่ะจุด
อืมสูงจัง
อ่าจุดจุดอ่ะกรณีเนี้ยกรณีเนี้ยมันมีการฟอร์มกรอบคืออะไรเอ่ยเนี่ยกรอบขานี้ ถูกไหมนี่คือการฟอร์มกรอบที่หนึ่งแล้วถ้าชุดนี้มีการฟอร์มกรอบได้อีกปุ๊บมันจะเป็นการอะไรฮะการฟอร์มกรอบสอง cycle ใน loop เดียวกัน
อ่า
อ่าสอง cycle ใน loop เดียวกันเนี้ยเราจะใช้ วัด
ตรงนั้น
ตรงนี้นี่ปึ๊บ อ่า อ่ะแล้วก็แล้วก็ cycle นี้ อ่าใช้เป็นสีน้ำเงิน อ่าชุดนี้ใช้เป็นสี สีเขียว อ่ะหาโซนหาโซน
อ่า
cluster อยู่ตรงไหนเอ่ย
สี่สี่สี่ห้า
เออ สี่สี่ สี่ สี่แถวแถวนี้แถวแถวสี่ สี่ฉะนั้นแนวต้านแนวต้านเอาผมผมจะให้เป็นแนวต้านแนวต้านแรกก่อนแนวต้านแรกคือ high เดิม ตรงนี้เลย มันไม่มันไม่มามันคือมองมองว่ามันควรจะมาตั้งแต่เมื่อวานไม่มา นะหนึ่งเก้าสามห้า
อืม
หนึ่งเก้าสามห้าคือเป้าเป้าขึ้นแนวแนวที่หนึ่งเนาะ อ่าหนึ่งเก้าสามห้าเป้าขึ้นแนวที่หนึ่งจนถึงจนถึงหนึ่งเก้าอะไรฮะหนึ่งเก้าสาม มองหนึ่งเก้าสามแปดแล้วกันเนาะแถวๆนี้อ่ะ หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสามห้าถึงหนึ่งเก้าสามแปดส่วนแนวที่สองคือกรณีที่มันจะขึ้นต่อนะอ่ะก็ไปตรงนี้ อ่าเป็นแนว พี พี พอดีตรงนี้นี่ หนึ่งเก้าสี่ห้าจนถึงอะไรฮะหนึ่งเก้า สี่แปด นี่โดยประมาณ อ่า
แล้วถ้ามันเป็นมันเบรกลงล่ะสมมติอาจารย์ขออีกขออีกแผนหนึ่ง
อ่ะกรณีกรกรณีกรณีกรณีเบรกลงอ่ะกรณีเบรกลงอันนี้อันนี้อันนี้เอาออกก่อนเนาะ
แผนที่ว่า มันมาเบรกมันมาอีกแล้วสอง
ใช่ใช่ใช่ต้องเผื่อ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 พี่ต้องเผื่อแผน
เผื่อ เบรกลงอีกแผนหนึ่ง
ต้องเผื่อแผน กรณีส่วนกรณีที่เฮ้ยถ้ามันถ้ามันเบรกลงมาเฮ้ยดูดูจากชุดนี้ก่อนไอ้นี้เนี่ย ไอ้เนี่ยคือ overbought ไม่ผ่าน high แล้วแต่เนี้ยมันยก low แต่เนี้ย overbought ไม่ผ่าน high แต่นี่ถ้าหลุด low กรณีที่มันหลุด low จากตรงนี้ลงมา อ่ะถ้าหลุด low จากตรงนี้ลงมาปึ้งตรงนี้วัดจากนี้ลงมาปึ๊บ
เรียบร้อย
target ในการลงมันควรที่จะย่อไม่เกินอ่าถ้าเป็นการย่อเพื่อขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการย่อแถวๆนี้เพื่อขึ้นต่อก็คือมันจะไม่หลุดมันจะไม่โดน stop loss เรา มันจะไม่โดน stop loss เรามันจะย่อปุ๊บแถวๆนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นต่อไปหาโซนบน แต่ถ้ามันหลุดปุ๊บแล้วก็หลุดหลุดหลุดลงมาเลยหลุดหนึ่งสามตรงนี้ลงมามันจะไปหาที่หนึ่งเก้าศูนย์ห้าโดยประมาณซึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ห้าแถวๆหนึ่งเก้าศูนย์ห้า หนึ่งเก้าศูนย์หกมันมีคลัสเตอร์กันอยู่นึกออกใช่ไหม
เออใช่
เออเนี่ยเนี่ย
มันเป็นหัวขาลงหนึ่งชั่วโมงด้วย
อ่า
หนึ่งเก้าศูนย์หก
นี่ประมาณนี้
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่แล้วก็แล้วก็จากชุดตรงนี้อ่ะเดี๋ยววัดตรงนี้ได้เผื่อ อ่าไม่น่า
เออ
อ่าใช้ใช้เป็นหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ คือใช้ day เลย day day เป้าลง day คือหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์สองเนาะอ่าเนี่ยใช้ตรงนี้แล้วกันก็มองเป็นหนึ่งลงมาถึงหนึ่งเก้าศูนย์สองถึงหนึ่งเก้าศูนย์ห้าแล้วกันประมาณนี้ ถ้าหลุด
โอเค
อือฮึ
อ๋อเราเอาสองสองแนวรับนะ
อืม
เลือกเอา
อ่าฮะเลือกเอาเลือกเอา โอเค
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นกรอบกรอบวันนี้ได้ได้ประมาณนี้
เลือก
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ลงเมื่อกี้ลงมาพอดีเลยนะหนึ่งเก้าสองสองหนึ่งจุดห้าเมื่อกี้พอดีเลย
เยี่ยม
แล้วก็อ๋ออีกอีกไอเดียหนึ่งอีกไอเดียหนึ่งคือถ้าเรามองถึงต้นรอบต้นรอบของห้านาทีอ่ะ
ใช่ ใช่
เมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าต้นรอบห้านาทีขาแรกเนี่ยขาแรกที่มันยิงยิงลงมามันลงมาที่สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ขาแรกนะขาแรกคือตรงนี้นะ
อ่า หาอยู่
ของรอบเมื่อเช้า
อ่า
ที่มันยิงฟึดฟึดแล้วก็มันหลุด low ลงมาเนี่ยมันมันลงมาที่แนวสองร้อยหกสิบจุดแปดถึง ถึงอ่าถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเนี่ย เนี่ยไอ้ขาแรกเนี่ยตรงนี้นะฟึดเนี่ยลงมาที่สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปแล้วก็ break high ตรงนี้ลงมาพอจังหวะ break high break high ตรงนี้ลงมาไอเนี่ยแสดงว่าโดนใช้ไปแล้วเนี่ยปุ๊บปุ๊บมีการย่อเนี่ยไอเนี่ยคือต้นรอบของขาลงที่ไม่ได้ฟอร์ม
หนึ่งแปด
ที่ไม่ได้ฟอร์มกรอบเนาะ ที่ไม่ได้ฟอร์มกรอบ
ค่ะ
เนี่ยตึ๊ด นี่ชุดนี้
เมื่อกี้เห็นแวบๆสุดซอยหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
อ่านี่ตึ๊ด
ชอบเล่นสุดซองอืม
เนี่ยจาก เนี่ยจากตรงนี้ อ่ะตอนนี้คือลงมาโอ้ไอขาแรกไอ swing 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 แรกเนี่ยก็คือลงมา ร้อยหกจุดแปด แล้วก็ลงมาที่ สองจุดแปด แล้วก็เด้งนะแล้วก็ตอนนี้คือ
ครับ
เห็นไหมถ้าสุดซอยของสวิงนี้เนี่ยเห็นไหมสวิงนี้คืออะไรหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนี่ยสุดซอยสุดซอยของชุดนี้เพราะนั้นใครจะรอรับก็อ่ะรอรับในโซนนี้แล้วกัน
อืม จ้ะ
อ่ารอรับในโซนนี้แล้วกันโอเคยังไงยังไงสวนสวนแนว สองจุดแปด ก็ผมว่ามันมันมัน มันไม่คือถ้าจะเสียหายแล้วก็มันมันจะเสียหายไม่เยอะเพราะเราจะรู้ตัวก่อน
ใช่
<laughs> เราจะรู้ตัวก่อน ว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่แล้วเออ
ใช่ เออไอหนึ่งสามเนี่ยก็คือคอหลุดแล้วนะ invert นี่ถูกทำลายจริงๆอ่ะหลุดหนึ่งแปดอะไรพวกเนี้ยเนาะ
อือฮึเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุดหลุดหลุดตรงเนี้ยหลุดหลุดหนึ่งแปด
ก็ไม่เอาแล้วแหละ พอ แลบได้นิดนึงใช่
ใช่หลุดหลุดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่ก็โอ้โหควรควรที่จะรู้ตัวแล้วแหละควรที่จะรู้ตัวแล้วแหละว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ อิน ใช่ไม่เล่นแล้ว อืมเด้งมาให้ออก
คือเด้งเด้งใช่เด้งมาให้ออกแล้วก็คือไม่อย่าอย่าคาดหวังถึงการทำกำไรทุกๆไม้ มันเราไม่ใช่
อืม
เราไม่ใช่ perfect อะไรเขาเรียก perfectionist ที่ ทุกการเทรดของเราเนี่ยจะเป็นจะต้อง perfect ทุกไม้มัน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 ไม่ใช่นะ
เรา เราเทรดสั้นเนี่ยอืมเรามันพวกตีหัวเข้าบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นมันต้องมีถูกป่ะ
เออ
อย่าต้องอย่าคิดไกลได้กำไรแล้วก็คือ
ใช่
ออก ทีนี้ประเด็นคือ
อือฮึ
น้องเอาเอามือใหม่บ้างไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยมือเก๋ามือเก๋าจะรู้หมดละเออคราวนี้คราวนี้เพราะอะไรรู้เหตุผล
อือฮึ
ถ้าเป็นมือใหม่อาจารย์มองว่าณตรงเนี้ยอาจารย์อาจารย์ bias ขึ้นหรือลง
ต้องขึ้นเหมือนเมื่อวานนี้เล่นหน้าขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นเหมือนเมื่อวานเพราะฉะนั้น
ใช่เล่นหน้าขึ้นอย่างเดียว
ได้ เพราะฉะนั้นมือใหม่เน้นย่อ buy ถูกไหม
ใช่เนี่ยแหละย่อย่อ buy แบบนี้แหละเนี่ยเนี่ยย่อ
อ่าต้องบอกไว้ก่อน
buy แบบนี้แหละ
เออหาจังหวะ buy ต้องต้องต้องแล้วก็หาจังหวะเอาตรงนี้แล้วมีวินัยในการ stop
ใช่
อาจารย์ bias อ่างั้นเดี๋ยวเราจะได้เขียนในห้องไงเพราะบางทีเขาดูมันมีทั้ง sell ทั้ง buy แล้วถูกปะ
อืม เหมือนเมื่อวานเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อวาน
อ่าใช่
เหมือนเมื่อวานก็เมื่อเมื่อวานที่ที่ลงมาตรงนี้เนาะก็บอกว่าบอกว่าถ้าลงมาถ้าลงมาเราเราเราเล่นย่อ
ใช่ มา
buy ดีกว่าแล้วก็มันก็ลงมาจนถึงตรงนี้นะคือตอนแรกคิดว่าโอ้โหถ้าลงมาคือจะอาจอาจจะลงมาที่แนวรับสำคัญใช่ไหมกลายเป็นว่ามันลงมาแล้วก็ยืนยืนยืนอยู่โซนตรงนี้เห็นไหมไม่หลุด มันไม่หลุด
อ่า
เออแล้วก็ยังพอพอได้พอได้กำไรอยู่นะ
เราต้องเขียน
พอได้ตังค์อ่ะพอได้ตังค์
ใช่ พอได้คือ buy มันปลอดภัยกว่า เอ่ออาจารย์มีน้องเขาถามว่า Sto มองเป็น bear เป็น hidden bear ไหมคะ ไม่รู้ time frame ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ hidden bear เป็น hidden bull
เป็น hidden bull เดี๋ยวต้องถามน้องเขา เขามีที่ขัดถามมาในห้องอาจารย์ time frame ไหนเอ่ย
Sto มองเป็น เป็น hidden bull
Bear hid น้องต้อง hidden
เป็น hidden bull อย่างนี้ผมผมว่าพี่น่าจะน่าจะเข้าใจอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อเป็น hidden bull
อ่าอ๋อถ้าถ้าดูถ้าตรงนี้ใช่ไหมถ้าถ้าดูจากตรงนี้นี่เนี่ย
hidden เอ็กซ์ วัน อาจารย์ น้องก็ถามว่า
อ่า
เอ็กซ์ วัน
อ่าถ้าดูถ้าดูจากถ้าถ้าดู hidden bear นะถ้าถ้าหมายถึง hidden bear นะคืออย่างนี้ hidden bear คืออย่างนี้
ครับ
อ่าคืออะไรฮะคือราคาทำทำ new ทำ new low เอ้ยไม่ใช่ทำ low
ใช่
ทำ lower high
สโตทำไง
อ่าราคาทำ lower high แต่ไอ้พวก indicators พวกนี้เนี่ยมันจะมี indicators ตัวใดตัวหนึ่งทำอะไรฮะทำ new high ก็คือ
Higher high
เออทำ higher high แต่ถ้าดูจากอะไรฮะถ้าดูจาก อาร์ เอส ไอ กับ Fund Flow คือ ไม่เนาะ
อืม
อ่าไม่เนาะก็คือไปไปในทิศทางเดียวกัน
ไม่
แต่ถ้าดูจาก อ่าดูจาก Sto ก็ไม่ไม่ใช่นะนี่ ก็ล้อไปทิศทางเดียวกันเหมือนกัน
ไม่ใช่ hidden ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ hid ไม่ใช่ hidden bear แต่ถ้าถามว่าเป็น hid ถามถามว่าถามว่าณปัจจุบันมองเป็น
มันเป็น wave เดียวกัน
hidden bull ได้ไหมอ่า hidden bull คือตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ราคายก low อ่ะแต่ว่าเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันอะไรฮะมันทำ มันทำ lower low
อืม
เนี่ยถ้าแบบเนี้ยโอเคชัดเนี่ย hidden bull ใช่ถ้าอย่างเงี้ย
อ่า อย่าง เงี้ย hidden bull
hidden bull แต่จนกว่าอะไรฮะจนกว่าจนกว่าถ้ามันหลุด low ซ้ายมือตรงนี้ ถ้ามันหลุดซ้ายมือตรงนี้แสดงว่า hidden bull ตรงนี้โดนล้างนะ
convergent
เป็นอ่ามันจะมันจะ convergent
อ่าเป็น hidden bull
อาจารย์ ถามหน่อยค่ะว่าถ้าถ้าอย่างนี้เป็น Hidden Bull เราจะดูยังไงว่าเขาเบรกแท่งไหนแล้วมันทำงานอาจารย์
Hidden bull hidden bull ใช่ไหมโอ้ hidden bull ก็ต้องก็ต้องรอรอ
ค่ะ ใช่
เอช วัน กลับตัวเลย
โอ้ย
โอ
ทวิงนั่นแหละแล้วทวิงมันแหละ
้ก็คือต้อง แดงซ้ายเลยใช่ไหมพี่
อืมอืม
อืม
อ๋อค่ะอาจารย์
อ่ะโอเคประมาณนี้
รวยตายเลยถ้าเป็นรอม <laughs> บาย
อาจารย์